แต่เห็ดเห็ดเชื้อทั้งนั้นตัวเด้ มื้อนี้ยายอำเภอบ้านดุง ยายอำเภอบ้านดุงสิมาพามาเก็บเห็ดเผิ้งทาม เห็ดเผิ้งทามก็คือเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าอยู่นำริมคลอง ริมคลองนายายนี่ล่ะ บ่ได้มาสองมื้อแล้ว มาเบิ่งก่อนมันสิมีดอกเฒ่าพอได้ไปเฮ็ดเชื้อนำบ่ กับดอกน้อยพอได้ไปแกงนำบ่ว่าซั่น มาลุ้นเบิ่งว่ายายสิพาเก็บมันสิได้บ่ ย่างเข้ามาหาในนี่แหละพี่น้อง มันสิเป็นลักษณะนี่แหละหม่องเห็ดเกิด มันสิเป็นเทิมเป็นอึมครึมจั่งซี้ล่ะ เป็นเทิมป่าหูลิงกับป่าเบญ อยู่นำกันผสมกัน ซอกหาเบิ่ง โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ดอกเฒ่า ดอกเฒ่า โอ้ย โอ้ย ยายสิเอาไปเฮ็ดเชื้อก่อน มึงนี่ ยายสิไปเฮ็ดเชื้อ ยายสิไปเฮ็ดเชื้อ น่ะ ยายได้เห็ดเฮ็ดเชื้อแล้วบาดนี้ ย่างมานี่อีก อุ้ย อุ้ย มาเห็นอยู่นี่อีก ดอกนี่ก็เป็นตาเฮ็ดเชื้อ มึงดอกนี่ก่อน เป็นตาเฮ็ดเชื้ออีก โอ้ย อันนี้ก็เป็นตาเฮ็ดเชื้ออีกแล้ว มันสิบ่ได้แกงซะบ่น้อง มื้อนี้นานมาเบิ่งอะไรก็ได้ เบิดปี โอ้ย แต่เห็ดเห็ดเชื้อทั้งนั้นตัวเด้ มึงนี่ ยายสิเอาดอกเฒ่ามาเฮ็ดเชื้อทั้งเทิงก่อน โอ้ย เห็ดนะพี่น้อง ทำไมมีแต่ดอกเฒ่าๆ แท้น้อ มันเนี่ย ดอกหนุ่มอยู่ดอกหนึ่ง โอ้ย สะไครมาเมื่อวานนี่เนาะ ว่าแต่บ่ออก บ่ออก เกือบเต็มตาแล้ว แต่ดอกเฒ่า โอ้ย เฒ่า เฒ่า เอาไว้กับนี่ เอาไว้กับนี่ ก็เฒ่าสองดอก อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกเฒ่า ดอกเฒ่า โอ้ อ่อนซ้อนเด้ มึงเนี่ย ยายบ่เห็น ยายมาซุมื้อ ยายมาบ่ได้มาสองมื้อ นี่แต่เห็ดเฒ่าๆ โอ้ย เฒ่าเบิดแล้วล่ะ มันสิได้แกงดอกติ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย เอาไปเฮ็ดเสื้อตึงมันจักดอกกัน จงมันนี่ก็หลายแล้วล่ะ ดอกนี้ซะมาอยู่อย่างสง่าผ่าเผยเฮอเลอแท้ มึงเนี่ย แกงบ่ได้ ยายก็สิมาเฮ็ดเสื้อ เอาเมือทั้งหากมันเลย มาฮอดบ้านก็เฒ่าไปนำ โอ้ย พี่ดอกนึงพี่น้อง อยู่เหง้าหูลิง มึงเนี่ย โอ้ย ยายสิเอาสองดอกนี่มาเฮ็ดเสื้อนำก่อน โอ้ย ได้เฮ็ดมาเฮ็ดเสื้อละบาด ปลูกต้นหูลิงไว้ทั้งเทิงพุ้นนะ เทิงปลูกเทิงเอาไปเฮ็ดธรรมชาติ แบบธรรมชาติก็มีอยู่พุ้น หม่องนี้มันเป็นหม่องน้ำท่วม ทั้งเถียงนาเพิ่นน้ำบ่ท่วม ยายสิไปเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ใบกับนี่ ดอกเฒ่า ดอกเฒ่า ตรงนี้ พี่ดอกนึงน่ะ ดอกนี้สิแบ่งเอาเมือซะก่อน จ่งดอกนึงไว้ จ่งเอาดอกนึงเมือ เฮ็ดเชื้อตื่มกัน อุ้ย พี่ดอกนึง หนองหูลิงพี่น้อง เนี่ย เนี่ย เฒ่าอีกแล้ว บ่ได้กินซ้ำ วาย สองมื้อบ่ได้มา มาก็ย้านบ่เกิด มอนี่เอาอีกสักก่อน ถอดออก สองดอกนี่ โอ้ย ดอกนี้บ่เอา เอาเฮ็ดเชื้อซะ เป็นอันว่ายายได้เห็ดมาเฮ็ดเชื้อกะต่าหนึ่ง ยายสิไปใส่เข่งไว้เทิงรถก่อน สิเอากะต่าไปเก็บหม่องข้างในหั่นอีก บาดเทื่อมันได้ดอกน้อยมาแกง แล้วยายสิเอาใส่เข่งไว้ ใส่เข่งไว้ ยายก็สิเอากะต่าไปเก็บเห็ดทางในนี่อีก หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ได้เห็ด 20 ดอกพอดี มาเฮ็ดเชื้อทางเทิงพุ้น ลองเบิ่งว่าปีหน้ามันสิออกบ่ เขาเจ้าว่าเป็นปีสองปียังออกว่าซั่น ยายสิมาลองเบิ่งทดสอบเบิ่ง